สูงสุด 60%บวกโค้ดลดเพิ่มสูงสุด 850
ปีใหม่นี้นะครับหากใครนะครับที่กำลังมองหารถไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับเป็นรถสไตล์ crossover นะครับมาพร้อมกับโปรโมชั่นนะครับราคาที่แสนจุดสุดจะพิเศษนะครับวันนี้นะครับผมมีรถจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันจะเป็นรถอะไรนะครับเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้กลับพบกับรถสวยมือสองราชพฤกษ์พีคากลับพบกับผมอีกครั้งนะครับจอมนะครับ สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหารถไปเที่ยวนะครับในช่วงปีใหม่นี้นะครับเป็นรถสไตล์ crossover นะครับเป็นรถอเนกประสงค์วันนี้นะครับรถที่ผมจะมารีวิวแนะนำให้ทุกคนได้ดูกันเป็นเจ้า Mazda CX-3 1.5 XDL ปี 2018 คันนี้นะครับ ลักษณะรูปทรงหน้าตานะครับ เป็นสไตล์นี้นะครับดูดุนะครับโฉบเฉี่ยวนะครับทรงสปอร์ตนะครับ ลักษณะออปชันของเขาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวไฟหน้าของเขานะครับไฟหน้าของเขาจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับทำให้เวลาตอนกลางคืนนะครับเราสามารถมีไฟนี่ส่องสว่างนะครับทำให้ขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ แถมมาด้วยกระจังหน้าโครเมียมนะครับแบบนี้นะครับ ในตัวของตาสัญลักษณ์โลโก้นะครับเป็นเซ็นเซอร์แบบนี้นะครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนของตัวล้อแม็กกันนะครับ ล้อแม็กของเขานะครับจะเป็นล้อแม็กแต่งซิ่งนะครับ รูปทรงลักษณะหน้าตาครับเป็นแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับด้วยความสะดวกสบายของเขานะครับกุญแจรีโมทนะครับจะเป็นกุญแจรีโมทอัจฉริยะนะครับ Immobilizer นะครับ ที่สำคัญนะครับรถคันนี้นะครับยังมีระบบ Smart Keyless Entry มาให้นะครับเพียงแค่เรากดปุ่มนะครับก็สามารถเปิดปิดล็อกรถได้แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในของเจ้า Mazda CX-3 คันนี้กันดีกว่านะครับว่าจะดูสปอร์ตขนาดไหนนะครับ นี่นะครับคือลักษณะภายในนะครับของเจ้า Mazda CX-3 คันนี้นะครับ เบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับทรงอัลคันทาร่านะครับทำให้ดูรถนะครับดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูออปชันภายในตัวรถของเจ้า Mazda CX-3 คันนี้ดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับออปชันจะน่าดูน่าสนใจขนาดไหนนะครับจะโดดเด่นขนาดไหนตามมาดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ภายในตัวรถนะครับของเจ้า Mazda CX-3 ตัว 1.5 XDL ปี 2018 คันนี้กันแล้วนะครับเริ่มแรกเลยนะครับรถคันนี้นะครับมีระบบ Push Start มาให้นะครับเพียงแค่เราเหยียบเบรกนะครับแล้วกดปุ่มนะครับก็สามารถสตาร์ทรถได้แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ถัดมานะครับในส่วนของตัว ไมล์นะครับเลขไมล์รถคันนี้นะครับ รถคันนี้เลขไมล์อยู่ที่เพียง 79,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นเลขไมล์ที่น้อยมากนะครับสำหรับรถปี 18 เนาะ ถัดมานะครับในส่วนตัวของระบบปรับอากาศนะครับรถคันนี้นะครับจะเป็นระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัตินะครับ ปรับมือหมุนเนาะ นี่ ก็ปรับได้ตามใจชอบนะครับ ถัดขึ้นมาในส่วนของตัวจอนะครับ จะเป็นจอทัชสกรีนนะครับ ซึ่งรองรับนะครับ AM FM นะครับ CD MP3 นะครับ แล้วก็บลูทูธนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อได้เนาะแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยของเขานะครับ จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ นี่มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงให้นะครับ จากตรงพวงมาลัยนะครับ สามารถเปลี่ยนคลื่นวิทยุนะครับ เปลี่ยนเพลงได้นะครับ จากตรงพวงมาลัยเหมือนกัน มีปุ่มวางสายรับสายให้นะครับ ในส่วนของด้านขวาของเขานะครับ จะเป็นระบบควบคุมความเร็วนะครับ ตามความแปรผันรถคันข้างหน้านะครับ เป็น Cruise Control มาให้นะครับ นี่นะครับ มี Cruise Control มาให้เนาะ แล้วในส่วนของตัวด้านหลังของตัวพวงมาลัยนะครับ มีปุ่ม Paddle Shift มาให้นะครับทำให้การขับขี่ของคุณเนี่ยจะเร้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ขับขี่สนุกมากยิ่งขึ้นอีกนะครับ ถัดมานะครับในส่วนของตัวเกียร์นะครับ แล้วคันนี้นะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ 6 สปีดเนาะ มีโหมด Sequential Shift นะครับ สามารถบวกลบได้นะครับ จากตรงเกียร์เหมือนกันนะครับทำให้การขับขี่ของคุณเนี่ยสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ เพิ่มความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่นะครับ แล้วคันนี้นะครับยังมีกล้องมองภาพขณะถอยหลังมาให้นะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังเนาะแบบนี้นะครับ นี่ ถัดมานะครับในส่วนของตัวปุ่มควบคุมนะครับ แผงควบคุมของเขานะครับ จะเป็นแผงควบคุมอัจฉริยะนะครับ Center Command นะครับ สามารถควบคุมได้นะครับ หน้าจอนะครับ จากตรงเพจตรงนี้เลย เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งลักษณะภายในนะครับของเจ้า Mazda CX-3 คันนี้นะครับ ก็ดูดีไซน์ออกมานะครับ ลักษณะดูทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ดูดุนะครับ นี่ ตัดด้วยด้ายแดงสวยๆแบบนี้นะครับ และรถคันนี้นะครับยังมี เตือนระบบเตือนออกนอกเลนเนาะแล้วก็เตือนจุดมุมอับสายตานะครับ จากตรงกระจกด้านข้างนะครับ เป็น blind spot นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นออปชันที่ให้มาครบพอสมควรเลยเนาะรถคันนี้ ซึ่งเดี๋ยวถัดมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารแล้วกันว่า จะกว้างขนาดไหนนะครับ จะนั่งได้สบายขนาดไหนเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ โอเคนะครับ อันนี้คือภายในนะครับของเจ้า Mazda CX-3 คันนี้นะครับ ตัว 1.5 XDL เนาะ ซึ่ง นั่งก็ กว้างพอสมควรเนาะ นั่งสบายนะครับ ว่าไม่แออัดอะไรมากนะครับ นั่งได้นะครับ แต่ออปชันตรงข้างหลังของเขาก็จะไม่ค่อยมีอะไรให้ลูกเล่นอะไรให้เล่นเยอะมากเนาะ ก็นั่งสบายนะครับ ประมาณนี้ แต่ทีนี้เราไปดูส่วนของห้องเก็บสัมภาระละกันว่าจะเก็บได้สัมภาระได้เยอะขนาดไหนนะครับ ตามไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับ อันนี้คือในส่วนของด้านท้ายนะครับของเจ้า Mazda CX-3 คันนี้นะครับ ลักษณะดีไซน์นะครับ หน้าตาเนาะดูโฉบเฉี่ยวนะครับ ดูดุดันนะครับสำหรับเจ้า Mazda ที่ crossover มาแบบนี้เนาะมีไฟเบรกตัวที่ 3 มาให้นะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนของห้องเก็บสัมภาระของเขากัน ว่าจะกว้างขนาดไหนทุกคน นี่ มีแผงบังแดดมาให้เนาะแล้วก็มีถาดใส่มาให้นะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งรถคันนี้นะครับก็ยังมียางอะไหล่เนาะ นี่มียางอะไหล่นะครับ ถุงเครื่องมือแถบแม่แรงมีให้ครบนะครับ อุปกรณ์ของเขาเนาะ และที่สำคัญนะครับรถคันนี้เนาะ ยังสามารถพับเบาะอิสระได้นะครับ60-40 นะครับ นี่แบบนี้เนาะถ้าเกิดพับไปก็สามารถทำให้เราเก็บสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ พอพับไปเนาะ ใส่สัมภาระได้เยอะพอสมควรนะทุกคน โอเคนะครับในทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องเครื่องละกันของเจ้า Mazda CX-3 คันนี้นะครับว่าลักษณะหน้าตาของห้องเครื่องของเขาเนี่ยลักษณะหน้าตาของเขาจะเป็นยังไงนะครับ ตามไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับ อันนี้คือลักษณะหน้าตาห้องเครื่องนะครับของเจ้า Mazda CX-3 ตัว 1.5 XDL ปี 2018 คันนี้ของเรานะครับ เครื่องยนต์ของเขานะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 1,500 ซีซีเนาะให้กำลังแรงสูงสุดได้ถึง 105 แรงม้านะครับ นี่ ซึ่งรถคันนี้นะครับทางเราก็รับประกันได้เลยเนาะว่าไม่มีการชนหนักไม่มีการจมน้ำนะครับ ไมล์แท้ 100% ลงระบุในสัญญาเนาะทุกคน นี่ ลักษณะดีไซน์นะครับสวยๆแบบนี้เลย โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบสมรรถภาพของเจ้า Mazda CX-3 คันนี้กันดีกว่าว่าจะขับขี่ได้ดีขนาดไหนเนาะมาดูกันว่าอัตราเร่งของเขาจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับ ตามไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเรามา test drive นะครับ เจ้า Mazda CX-3 นะครับ 1.5 XDL ปี 2018 คันนี้เนาะ คันนี้นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับทุกคน กำลังแรงสูงสุดได้ถึง 105 แรงม้านะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบสมรรถภาพการขับขี่ของเจ้า Mazda CX-3 คันนี้กันดีกว่าว่าจะขับดีขับนุ่มขนาดไหนเนาะ โอเค ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับ อัตรา speed เนาะความเร็วรถละกันว่า มันจะขับขี่ได้เร็วขนาดไหนเนาะแล้วก็การขับขี่ของเขาเนี่ยจะนุ่มนวลขนาดไหนนะครับ ตามมาดูกันเลยครับ ครับก็ช่วงนี้นะครับก็ เป็นการขับขี่ที่ผมก็บอกว่าเป็นรถที่ขับขี่ได้นุ่มนะครับขับขี่สบายเนาะสำหรับ Mazda นะครับมีระบบความปลอดภัยนะครับมีเซ็นเซอร์อะไรมาให้เนาะไม่ว่าจะเป็นเตือนจุดมุมอับสายตานะครับหรือว่าจะเป็นเตือนออกนอกเลนเนาะเขาก็มีมาให้เนาะ นี่เห็นไหมถ้าเกิดผมขับออกนอกเลนเนี่ยโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวก็มีสัญญาณนะครับ มีอะไรแจ้งเตือนมาว่าเอ้ยผมกำลังขับออกนอกเลนนะ หรือถ้าเกิดสมมติมีรถที่แบบว่ามาใกล้ๆเราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะดังขึ้นเนาะเป็นเซ็นเซอร์ดังขึ้นว่าให้ระวัง ดูอย่างทางขวาเราเนี่ยนะครับมีรถมีเซ็นเซอร์มาให้ แบบว่า เด้งตลอดเวลาเนาะแต่ถ้าเกิดบางคนใครที่ รำคาญเนาะตอนที่แบบมันสัญญาณมันเด้งมาอะไรอย่างนี้เราก็สามารถปิดมันได้เนาะไม่ให้มันมีเสียง ผมว่าเป็นรถอเนกประสงค์นะครับที่ ทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยเนาะ CX-3 คันนี้ ช่วงล่างของเขาก็ทำได้ดีนะครับพวงมาลัยจับได้สบายมือเนาะ ขับได้มันรู้สึกว่าสปอร์ตมากขึ้นนะครับ จับกระชับมือ ขับขี่ดีนะครับ หรือถ้าเกิดใครนะครับที่ชอบการขับขี่ที่สนุกและเร้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับรถคันนี้ครับก็ยังมีโหมด Paddle Shift นะครับ สามารถนะครับเราสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้นะครับจากตรงหลังพวงมาลัยได้นะครับ หรือแม้แต่โหมด Sequential Shift เนาะ เราก็สามารถทำได้นะครับใช้เกียร์นะครับ บวกลบได้จากตรงเกียร์เลยเนาะ โอเคแต่ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมมาทดสอบอัตราเร่งของเขาแล้วกันว่า จะทำได้ดีขนาดไหนเนาะ ระบบเบรกนะครับทำได้ดีนะครับ หนึบอยู่นะครับ แล้วก็เกาะถนนพอสมควรเลยนะรถคันนี้ อัตราเร่งก็สปีดนะครับไหลยาวเนาะทุกคนขับได้และไหลยาวเลย ขับไป104นะครับ120นะครับนี่103แล้วจะ104แล้วนะครับนี่104ก็เหมือนขับประมาณ101ความรู้สึกก็โอเคเลยนะครับผมขับขี่ครั้งแรกเนาะ รู้สึกโอเคนะครับประทับใจกับเจ้า CX-3 คันนี้นะ ครับก็สำหรับเจ้า Mazda CX-3 คันนี้เนาะก็มีหน้าจอ Active Driving Display นะครับทำให้เรานะครับ ดูนะครับการขับขี่ของเราเนาะอัตราเร่งของเรานะตอนนี้94 กิโลดูได้นะครับ แบบ สบายตานะครับ ก็ไม่ต้องมาก้มมองตรงหน้าปัดตรงนี้นะครับ เราดูจากหน้าจอตรงนี้ได้เนาะว่าเราขับขี่ไปเร็วขนาดไหนแล้วเนาะ ทำให้เรานะครับขับขี่ได้อย่างสบายใจมากยิ่งขึ้นไม่ต้องก้มหน้าก้มตาดูนะครับ ซึ่งระบบความปลอดภัยเขานะครับของเจ้า Mazda CX-3 คันนี้เนาะก็ ให้มาครบพอสมควรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lane Departure Alert นะครับ หรือว่าจะเป็นCruise Control หรือว่าจะเป็นออปชันต่างๆของเขาเนาะที่ให้มาเยอะมากนะครับคันนี้ ซึ่งเดี๋ยวเรามาทดสอบอัตราเร่งนะครับ0ถึง100เนาะเรามาทดสอบกันว่าจะทำได้ขนาดไหนนะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณกี่วินาทีเนาะสำหรับ Mazda CX-3 คันนี้นะครับ ตัว 1.5 XDL ปี 2018 เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดีกว่านะครับ ไปดูกัน โอเคนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบอัตราเร่งนะครับ0ถึง100 กันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะทำได้ดีขนาดไหนเนาะใช้ระยะเวลากี่วินะครับ มาดูกันเลยครับ ประมาณนี้นะทุกคน ก็ขับขี่ดีนะครับ เร็วนะครับ แต่ก็ต้องใช้ความปลอดภัยนะในการขับขี่นะครับ ก็อย่าขับเร็วมากนะทุกคน ส่วนเรื่องราคานะครับ โปรโมชั่นเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันท้ายคลิปนะครับ ว่าจะมีโปรโมชั่นพิเศษดีๆอะไรให้นะครับสำหรับในช่วงปีใหม่นี้นะครับสำหรับเจ้า Mazda CX-3 1.5 XDL คันนี้ของเรานะครับ มาดูกันเลยครับ โอเคนะครับสำหรับราคานะครับของเจ้า Mazda CX-3 คันนี้นะครับตัว 1.5 XDL ปี 2018 คันนี้เนาะราคาเปิดตัวป้ายแดงนะครับอยู่ที่ 1,100,000 กว่าบาทเนาะทุกคนโอเคซึ่งสำหรับเรานะครับตอนนี้นะครับราคาตั้งนะเราตั้งอยู่ที่ 657,000 บาทนะครับซึ่งหากใครนะครับที่ดูวิดีโอนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นที่แสนสุดจะพิเศษนะครับที่คุ้มสุดคุ้มเลยเนาะราคานะครับเราลดให้นะครับเหลือเพียง 637,000 บาท และที่สำคัญนะครับยังมีโปรโมชั่นนะครับฟรีนะครับค่าประกันนะครับเครื่องเกียร์นะครับนาน 2 ปีนานถึง 20,000 โลเนาะฟรีค่าจัดค่าโอนให้นะครับบริการส่งรถให้ถึงหน้าบ้านของคุณเลยนะครับ โอเคสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้เนาะเบอร์นะครับเบอร์ติดต่อของเรานะครับสามารถติดต่อได้ทางเบอร์ตรงนี้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ และใครนะครับที่อยากเห็นคลิปรีวิวของเราอีกนะครับ อยากให้เรารีวิวรถคันไหนนะครับรถรุ่นอะไร สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และคลิปหน้าเนาะผมจะมารีวิวรถคันไหนรถรุ่นอะไร อย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับกับรถสวยมือสองชบึกพีคาสวัสดีครับ